สวัสดีครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับมา สร้างแคมเปญแบบโฆษณา แบบ Search กันนะครับ ก็เข้ามาที่หน้า Google Ads นะครับ พอเข้ามาที่หน้า Google Ads เสร็จแล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยสร้างเลยนะครับ หน้าตามันจะเป็นในลักษณะแบบนี้ นะครับ แต่ถ้าใครเคยสร้างแล้วเนาะ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้สักครู่นะครับ โอเคครับ ใครที่เคยสร้างแล้วนะครับ หน้าตามันก็จะเป็น ลักษณะแบบนี้ นะครับ ในลักษณะแบบนี้เนาะ ก็จะมีพวกแคมเปญพวก อะไรที่เราเคยสร้างไปแล้วเยอะแยะมากมายนะครับ แต่สำหรับใครที่ยังไม่เคยสร้าง นะครับ หรือเพิ่งจะทำมาเมื่อวานนี้พร้อมกันนะครับ ก็จะมีลักษณะแบบนี้ นะครับ คราวนี้เราจะเริ่มสร้างเนาะ ก็มาที่ตรงนี้ครับ สร้างแคมเปญใหม่ กดเข้าไปเลย คราวนี้ปัญหาคือมันจะมาอยู่หน้านี้นะครับ ถ้าถ้า ในกรณีใครยังไม่เคยสร้างเลยนะครับ ก็จะไปไม่เป็น พอกดไปมันก็จะเข้าไปเหมือนกับเมื่อวานนี้ที่เราทำกันเนาะ ก็ให้มาตรงนี้ครับ ตรงด้านล่างตรงนี้ เห็นไหม เปลี่ยนเป็นโหมดผู้เชี่ยวชาญนะครับ ตรงนี้เนาะ กดเลยครับ พอกดเสร็จนะครับ มันก็จะมา หน้านี้นะครับ คราวนี้ หน้านี้แหละที่เราจะ ใช้กัน นะครับ ก็ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยมันก็จะ มีตัว เลือกมาให้เรานะครับ มีตัวเลือกมาให้เรา ซึ่ง ในที่นี้ผมแนะนำว่า เราเข้ามาตรงนี้เลยก็ได้นะครับ เพื่อที่เราจะได้ไปตั้งค่าเองทั้งหมด นะครับ ก็มาตรงนี้เนาะ ก็กดเลยครับ พอกดเสร็จนะครับ มันก็จะมีด้านล่างขึ้นมานะครับ อันนี้แหละครับคือสิ่งที่ Google Ads สามารถทำได้นะครับ ก็มีการค้นหา มี Display มี Shopping มีวิดีโอนะครับ วิดีโอคือพวก YouTube เนาะ มีแอปนะครับ เนี่ย มี Smart Discovery นะครับ ก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมา สร้างโฆษณาแบบ Search เนาะ ก็มาที่ตัวแรกนะครับ การค้นหาก็กดเลยครับ อ่า พอกดเลือกเสร็จนะครับ ลงมาด้านล่าง นะครับ เขาก็บอกว่าเลือกผลลัพธ์ที่คุณต้องการจากแคมเปญนี้นะครับ ผลลัพธ์ของเราก็คือเราต้องการนำคนเข้าไปที่เว็บไซต์ของเรา นะครับ เราก็เลือกตรงนี้ นะครับ แล้วก็เอาเว็บไซต์นะครับมาใส่ เอาลิงก์เว็บไซต์นะครับ ก็คือหน้าเขาเรียกว่าอะไร หน้า landing page หน้า sale page ที่ที่เราสร้างเตรียมเอาไว้ตั้งแต่แรกนะครับ เอามาใส่ตรงนี้ได้เลยเนาะ โอเคครับ คราวนี้พอเราเอาลิงก์นะครับ หน้า sale page ของเรามาใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลงมาด้านล่างนะครับ แล้วก็กดดำเนินการต่อ พอกดดำเนินการต่อนะครับ สิ่งแรกเลยนะครับสำหรับหน้านี้เดี๋ยวมาดูทีละอย่างเนาะก็หน้าแรกนะครับเขาจะบอกว่าประเภทนะครับ ประเภทก็คือเราเลือกไว้ก็คือการค้นหานะครับ ตรงนี้ก็ถูกต้องแล้วนะครับ ลงมาด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็คือเขาจะให้เราตั้งชื่อแคมเปญนะครับ ตั้งชื่อแคมเปญว่าแคมเปญเนี้ยมีชื่อว่าอะไรนะครับ เราก็ตั้งชื่อให้มันสื่อ เนาะก็เอา search เอาไว้ ด้านหน้าก็ดีแล้วครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยอาจจะเป็นสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ที่เราขาย เนาะก็ผมเว็บนี้ผมทำเป็นตัวเครื่องไล่หนูนะครับ ก็ผมจะพิมพ์ ตรงๆแบบนี้แหละ เครื่องไล่หนูนะครับ คราวนี้เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ตรงนี้เนาะเครือข่ายนะครับเขาจะมีมาให้สองตัวนะครับ คราวนี้ประเด็นก็คือ เราต้องการทำโฆษณาแบบ Search นะครับ ซึ่งอยู่ด้านบนเนาะ ไอตัวด้านตัวด้านล่างนะครับ มันเป็น Display นะครับ เราจะไปสร้างที่หลัง เนาะก็คือจะเราจะแยกออกไปก็คือเป็นแคมเปญใครแคมเปญมันนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับ เราจะเอาตัวด้านล่างเนี่ยออกนะครับ เอาออกด้วยนะครับ มันจะได้ไม่สับสนเนาะเพราะว่า เดี๋ยวเราค่อยมาสร้างที่หลังนะครับ เป็น Display เนาะก็ตัวนี้เป็นการค้นหาก่อนนะครับ พอกดเลือก ตรงนี้นะครับ การค้นหาเสร็จแล้วนะครับ ก็ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ อ่าตอนนี้มาดูตรง แสดงการตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ กดเข้าไปดูว่ามีอะไรบ้างเนาะก็ สิ่งที่มีนะครับก็คือวันที่เราเริ่มต้นนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะเริ่มต้นแล้วก็กำหนดวันสิ้นสุดก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่เนาะ ก็ส่วนใหญ่ผมทำก็ผมจะทำเป็น ให้มันโฆษณามันรันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อยากปิดเดี๋ยวเราค่อยมาปิดเองนะครับ โอเค ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ สำหรับใครอยากจะเลือกนะครับ ก็สามารถเลือกได้นะ ก็ตั้งวันที่นะครับ ตั้งวันที่อย่างสมมติเริ่มวันที่ สิบเก้า นะครับ ให้มันปิดวันที่ ยี่สิบ อย่างเงี้ยก็เริ่มได้นะครับ แต่ผมไม่เอาเนาะ คราวนี้เลื่อนลงมาด้านล่างตรงนี้ครับ ตัวเลือก ยู อาร์ แอล นะครับ อ่า ตรงนี้มันจะเป็นการตั้งค่า อ่า เอาเป็นว่าการตั้งค่าขั้นสูงแล้วกันเนาะ ตรงนี้เราจะไม่ได้ยุ่งกับมันนะครับ ก็ข้ามไปได้เลย แล้วก็มาตรงนี้นะครับ การตั้งค่าโฆษณาบนเครือข่ายค้นหาแบบ dynamic นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ไม่แนะนำเหมือนเดิมนะครับ ก็คือมันจะ ทำการเข้าไป ค้นหาว่าในเว็บไซต์เราเนี่ยมันมี keyword คำว่าอะไรบ้าง แล้วมันจะเอามาทำให้เรานะครับ ซึ่งเราไม่เอา เดี๋ยวเราทำเองนะครับ คราวนี้เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาตรงนี้เนาะ สถานที่ตั้งนะครับ สถานที่ตั้งเนี่ยก็ อันนี้ก็แล้วแต่เรานะครับว่าเราอยากเลือกในลักษณะแบบไหนนะครับ อาจจะใครอยากเจาะจงนะครับ ใครอยากเจาะจงก็สามารถที่จะเจาะจงลงไปได้นะครับ เนาะก็ตรงนี้สามารถเจาะจงได้นะครับ ถ้าใครเลือกประเทศไทยก็เป็นประเทศไทยนะครับ หรือ อยากจะป้อนสถานที่ตั้งนะครับ ก็มาติ๊กตรงนี้เนาะแล้วก็ลองป้อนดู นะครับ สมมติผมพิมพ์คำว่าหนองคาย นะครับ สมมติผมจะทำโฆษณาไปที่หนองคายเนาะ ก็เนี่ยครับ มันมีก็คือถ้ากดเป้าหมาย ก็คือโฆษณาจะยิงไปที่หนองคายที่เดียว นะครับ แต่ในทางกลับกันถ้าผม กดคำว่าหนองคายเหมือนเดิมนะครับ แล้วมันมีด้านด้านหลังเนี่ยครับที่คำว่าไม่รวม เนาะไม่รวมก็คือเราอาจจะยิงทั้งประเทศนะครับ ก็คือทั้งทั้งประเทศไทยเลยนะครับ แต่เรากำหนดว่า โอเคไม่ให้โฆษณาของเรานะครับ ไปแสดงที่จังหวัดไหนบ้างนะครับ เราก็คือสามารถที่จะมากดเลือกได้เนาะตรงนี้ก็มันก็ก็คือเลือกและไม่เลือกนะครับ ก็สามารถทำได้เช่นกัน นะครับ แต่โดยส่วนใหญ่เวลาผมทำโฆษณาตัว search เนี่ย ผมจะทำทั้งประเทศนะครับ ก็คือใครค้นหาเข้ามาแล้วทักสอบถามสินค้าก็ขายทุกคน นะครับ โอเค ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะ ก็ปิดก่อนนะครับอ่าคราวนี้เลื่อนลงมาตรงด้านภาษา นะครับ ภาษา ก็คือ ส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นมาตรฐานเลยก็จะมีไทยกับอังกฤษนี่แหละนะครับ นอกจากใครจะทำ sale page เป็น พวกภาษาญี่ปุ่น ภาษาจีนที่ยิงโฆษณาไปหากลุ่มเป้าหมายประเภทนั้นๆ ก็ใส่ภาษานั้นๆนะครับ ก็ตรงนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ โอเค คราวนี้เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมากลุ่มเป้าหมายตรงนี้นะครับ เราจะไม่ได้ใช้นะครับ เราจะไม่ได้ใช้เนาะ เพราะว่าเราทำโฆษณาแบบ search เนี่ยก็คือเราจะ ทำการซื้อ keyword นะครับ ซื้อ keyword เพื่อต้องการจะได้คนที่ค้นหา keyword นั้นๆเข้ามานะครับ ซึ่งกลุ่มเป้าหมายตัวนี้ส่วนใหญ่เราจะใช้พวก Display นะครับ หรือพวก Remarketing เราค่อยมาเลือกตรงนี้เนาะ ก็เดี๋ยวข้ามไปก่อนนะครับ โอเค คราวนี้ เลื่อนลงมาตรงนี้นะครับ งบประมาณและการเสนอราคานะครับ เลื่อนลงมาตรงนี้เนาะ ก็ใส่งบประมาณเข้าไปได้เลยนะครับ อ่าผมใส่ไปก่อน หนึ่งร้อย นะครับ ก็คือ วันละ หนึ่งร้อย นะครับ ผมใส่ไว้ก็คือวันละ หนึ่งร้อย นะครับ ใครจะใส่เท่าไหร่ก็ตาม <coughs> ตามอัธยาศัยนะครับ คราวนี้เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ตรงนี้คือการเสนอราคานะครับ การเสนอราคาก็คือเขาจะบอกว่าเราอะเน้นวัตถุประสงค์แบบไหนนะครับ เราต้องการ conversion ใช่ไหมนะครับ ถ้าสมมติเราต้องการ conversion เนี่ยหมายถึงก็คือทาง เอ ไอ ของ Google นะครับ ก็จะไปหาคนที่มีลักษณะที่จะทำ conversion ได้ ก็จะไปหามาให้นะครับ แต่โดยส่วนใหญ่เนาะ ถ้าเกิดเราเพิ่งจะทำเนี่ย แล้วเราจะไปให้ Google หาแบบ conversion มาเลยเนี่ย Google มันก็ไม่มีอะไรที่จะเปรียบเทียบนะครับ ว่าอะไรคือ conversion ของคุณเนาะ ซึ่งในเบื้องต้นนะครับ ในเบื้องต้นเราจะทำการนะครับนำเอาคนเข้ามาในหน้า sales page หรือหน้าเว็บไซต์ของเราให้ได้มากที่สุดเนาะ แล้วก็ค่อยมาบอก Google ที่หลังว่าถ้าในลักษณะอย่างนี้นะครับ คือ conversion ของเรานะครับ ซึ่งตรงนั้นเดี๋ยวเราจะมาพูดกันอีกทีหนึ่งเนาะ ก็มาตรงนี้ก่อนครับ ลงมาด้านล่างตรงนี้นะครับ กดตรงนี้ เห็นไหมเมื่อกี้ผมกดเนาะ พอกดปุ๊บมันจะเด้งหน้านี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็มากดตรงนี้ครับ กดตรงนี้นะครับ เห็นไหมมันจะมีมีกลยุทธ์นะครับ การเสนอราคาอัตโนมัตินะขึ้นมาแบบให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับ ก็อย่างที่บอกถ้าเกิดเรามาเพิ่มจำนวน conversion สูงสุดนะครับ หรือมูลค่า conversion อะไรเงี้ย ถ้าถ้าเราทำตอนแรกๆนะครับ Google มันจะไม่รู้นะครับ มันจะไม่รู้ว่าอะไรคือเหมือนกับเป็นเป็นตัวตั้งให้ Google รู้ว่าโอเค คุณต้องไปหาคนมาประมาณนี้นะนะครับ ก็ช่วงแรกๆเราจะไม่ได้ใช้นะครับ เราจะมาเพิ่มจำนวนคลิกสูงสุดก็คือเราต้องการให้ได้คลิกนะครับจำนวนมากที่สุดเพื่อต้องการให้คนเข้ามาในเว็บไซต์ของเราให้ได้มากที่สุดนะครับ เราก็มาเลือกตรงนี้เนาะก็กดเลยครับ โอเค คราวนี้พอกดตรงนี้เสร็จนะครับ ผมแนะนำว่าให้มาติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับ ติ๊กตรงนี้เนาะนะครับ แล้วเราใส่นะครับ เราใส่ก็คือใส่ขีดจำกัดการเสนอราคา หมายความว่าในธุรกิจของเราเนี่ย เราจะสู้ เราจะสู้ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร สู้การคลิกในแต่ละครั้งเนี่ย สูงสุดเนี่ย เรารับได้ที่เท่าไหร่นะครับ มันก็จะส่งผลกับ ถ้าในกรณี keyword คำหนึ่งนะครับ อย่างสมมติผมขายเครื่องไล่หนูเนาะ สมมติมันมี keyword คำว่าเครื่องไล่หนูนะครับ ถ้าผมรู้ว่ามีคน keyword อันดับหนึ่งเนี่ยซื้ออยู่ที่ สิบห้า บาทใช่ไหมผมก็สู้เลยผมสู้ ยี่สิบ บาท อันนี้ผมขึ้นอันดับหนึ่งแน่นอนนะครับ แต่มันก็ไม่ใช่แค่ปัจจัยเดียวเนาะที่เราจะขึ้นหน้าหนึ่งนะครับ เพราะว่า Google เขาจะเข้ามาดูหน้า sales page ของเราด้วยนะครับคำเขียนของเราด้วยนะครับ ซี ที อาร์ ของเราด้วย มันก็จะมีประกอบกันหลายอย่างนะครับ แต่ประการแรกก็คือเราจะต้องใส่ตรงเนี้ยนะครับให้มันได้ค่าที่น่าจะพอดีเนาะซึ่งตรงนี้เราก็จะเอ่อเราจะมาปรับแต่งได้นะครับ หลังจากที่ทำไปแล้วเนี่ยเราก็ลองดูว่าโฆษณาเราขึ้นไปอยู่อันดับที่เท่าไหร่นะครับ หลังจากที่อ่าน report แล้วเราก็ไปดูเนาะพอดูปุ๊บแล้วตอนนี้เราอยากขยับขึ้นไปอีก เราก็ไปเราก็มาเพิ่มนะครับ เราก็มาเพิ่มตัวนี้เพิ่มได้นะครับอ่ะตอนแรกผมใส่ไว้ก่อน สิบ บาท สิบจุดศูนย์ศูนย์ อ่ะผมใส่ไปอย่างนี้นะ เพื่อนๆก็ใส่ของตัวเองนะครับ โอเค หลังจากนั้นก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างอ่ะตรงนี้แสดงการตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ กดเข้าไปนิดนึง ตอนนี้ตัว conversion นะครับ อ่ะตรงเนี้ย พวกเนี้ยส่วนใหญ่อ่ะจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับ อันแรกไอ้ conversion เนี่ยอันแรกไม่ได้ใช้นะครับ คราวนี้อันที่สองก็คือช่วงเวลาที่โฆษณาทำงานนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะกำหนดได้ว่าเราต้องการให้โฆษณาของเราเนี่ยทำงานตอนไหนนะครับ ในกรณีที่ทำ search นะครับ ในช่วงแรกๆเนี่ยผมแนะนำว่าให้ปล่อยทั้งวันไปก่อนนะครับ และเดี๋ยวเราค่อยมาอ่านค่าว่า เรามีลูกค้าที่กดเข้ามาในเว็บไซต์นะครับ ช่วงเวลาไหนบ้างเนาะ แล้วเราก็ค่อยมาปรับแต่งตรงนี้นะครับ แบบนี้จะดีกว่าเนาะ เพราะเราไม่รู้ครับว่าจริงๆแล้วลูกค้าเราเอ่อกดเข้ามาในเว็บไซต์เราอะเวลาไหนนะครับ ซึ่งสุดท้ายเราก็ไปดูสถิติเนี่ยมันจะดีที่สุดนะครับ โอเค ตรงนี้ผ่านเนาะ ก็ปิดตรงนี้นะครับ คราวนี้เลื่อนลงมาตรงนี้ครับ การหมุนเวียนโฆษณานะครับ ก็คือมันก็มีให้เราเลือกนะครับ อันแรกก็เพิ่มประสิทธิภาพ เลือกใช้โฆษณาที่ทำงานได้ดีที่สุด ก็คือสมมุติเรามีอยู่ สาม โฆษณานะครับ ทาง Google ก็จะหมุนเวียนไปนะครับ ดูว่าไอ้สามโฆษณาเนี่ย โฆษณาไหนมันมีประสิทธิภาพดีที่สุด มันจะอารมณ์เหมือนกับถ้าเราทำ Facebook ก็จะเหมือนกับเราทำ เอ บี Testing ครับ ลักษณะคล้ายๆกันนะครับ ก็คือเอ่อ Google ก็จะดูว่าโอเค โฆษณาที่หนึ่งมีประสิทธิภาพดีที่สุดนะ ก็จะเอาโฆษณาเนี่ยที่หนึ่งเนี่ยไปโชว์มากที่สุด โฆษณาที่สองที่สามก็จะน้อยลงนะครับ ส่วน สามตัวที่เหลือก็ มันจะมีไม่เพิ่มประสิทธิภาพก็คือหมุนเวียนไปเรื่อยๆเลยนะครับ มี สาม ตัวก็หมุนเวียนให้มันเท่าๆกัน นะครับ หรือ ตัวต่อมาเพิ่มประสิทธิภาพสำหรับ conversion นะครับ ตัวนี้มันก็จะบอกว่าถ้าไม่สนับสนุนอย่างเงี้ยคือเราเลือกไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ก็แปลว่ามันให้เลือก สอง ตัวนี้ เนาะก็ ถ้าอย่างนั้นก็เลือกตัวแรกเนี่ยแหละครับ ดีที่สุดแล้วนะครับ ก็ติ๊กตัวแรกเนาะตัวแรกนะครับ โอเค คราวนี้ ในส่วนการตั้งค่าเบื้องต้นเนี่ยเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะมีส่วนพวก site link นะครับ ไฮไลท์อะไรพวกเนี้ย ตรงเนี้ยเราก็ต้องมาตั้งค่านะครับ แต่ก่อนที่เราจะมาตั้งค่าเนี่ยสำหรับเพื่อนๆที่ ยังไม่เคยทำเลยนะครับ ยังไม่เคยทำเลยเนี่ย เดี๋ยวผมจะแนะนำนิดหนึ่งนะครับว่า จริงๆแล้วถ้าเรามีหน้า sale page หน้าหน้าเดียวนะครับ เราจะทำตัว site link ยังไงเนาะเพราะว่ากฎของ site link ก็คือ เอ่อ เขาห้ามใช้ลิงก์ที่มันเป็นลิงก์เดียวกัน นะครับ โอเคเนาะเดี๋ยวเราลองมาปรับแต่งกันดูนะครับว่าสามารถที่จะทำอะไรกับมันได้บ้าง